สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับ อยู่กับช่องสาวดั้มซิ่งครับ วันนี้มาดูเทรลเลอร์ใหม่ของป๋าเหลานะครับ จับมา เอ่อ ความร้อนยังไม่ขึ้นเลยครับ แดดส่องความร้อนยังไม่ขึ้นเลยครับ ปิดการขายแล้วครับ ขายไปแล้วครับ นึกว่ารถใครครับ ที่ไหนได้ปากบ่อนี่เองครับ ใกล้ๆเลยครับ ตัวนี้เป็นคัสซีนอกหรือเปล่าครับ เอฟ อาร์ อาร์ นะ คัสซีนอกครับ เบรกชิฟฟี่ครับ
เอาพอเปลี่ยนกระจกเขากระจกแตก
ฮะ
กระจกแตกเปลี่ยนกระจกติดที่
โอ้ ขาย
มึงติดมึงเลยเงียบปิดเลย
ติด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 
นี่นั่น
โอ้กระซ้ำรถบ่ได้เรียนเนาะ เด็กกล้าเนาะ
มันเป็นกระจกกระจีนว่ะ
อืม สียังงามอยู่ เสียแต่เป็นแท่นเตี้ยนี่แหละ
ไงกินรถเกี่ยวพอดี
ฮะ
กูอันนี้กูยังอยากเอาไว้เป็นตัว
กันแล่นใกล้ๆเนาะ คือเด้
อืม
แล่นมวนง่ายมวนครับ
เห็นรถเกี่ยวมันพอดี
เวลาย้ายรถเกี่ยวง่าย มันต่ำมันขึ้นง่ายลงง่ายครับ
หมอหมอมาเขาบอกรถเกี่ยวไม่ได้ล่ะ
แม่นบ่
เออ
อยู่ไส
อยู่บีลัมเนี่ย
อยู่กระสังบ่
บ่นะมึงเลยวะ
เขามาไปมื้อใดนี่
นะ
เอาไปมื้อใด
นี่แหละเรียกอันใส่กระจกเขาเรียกมาได้เขาก็มาเอามา
รู้ครับ ขายดี เป็นเททิ้งเทขว้างครับ เอามากอะ ให้ได้ลองได้ถ่ายคลิปได้ไหมอย่าเฝ้าลงขายไหม ข้าวเดียวให้ไปเหรอพี่น้อง เด็กก้า ผมนึกว่ารถใครครับ เพิ่นฉลาดเพิ่นถ่ายเทิงๆเพิ่นมาเห็นอันนี้ผมก็เห็นข้อยฮู้แล้วรถไผ เขาไปเอารถหยัง
เดี๋ยวจะสิบสองล้อ
อ๋อ
ตัวแรกว่าจะเอาคันนี้ไว้นี่แต่มันเอาสิบสองล้อของกูไปเลย
เออ ตีเทิร์นไปเลยบ่
เออตีเทิร์นไปเลย
อืม ขาตั้งล่มหมดน่ะห้อยด่างอยู่ <laughs> แม่นบ่
กูจะเมียนตัว ถอยส้นขึ้นขึ้นก็แท้หรอ
อืม อันนี้ก็อย่างว่าครับ สมัยนี้เขาไม่นิยมนะครับ ตีซุ้มข้างเลย เขาว่ามันเข้าไปซ่อมยาก
ขาดละ
ดูแลยาก นี่ นี่เติมน้ำมันก็ต้องเติมบนนี้ครับ
ว่าว่าตัดออกให้ดม
ฮะ
ตัดก้อนหนาออกเลย
นี่นะ
เพื่อสักตา
มันหมดสมัยแล้ว แต่ก่อนของป่าเราก็แบบนี้ครับ เทรลเลอร์ คันซี่ขาดขาดเนาะ สมัยนั้นขายได้แปดสิบสาม
แปดสามแปดเจ็ด
แปดสิบเจ็ดบ่
อืม
พูน ตัวข่อยได้ดิกินข่อยข่อยกินได้นานหน่อยหนึ่ง คันซี่ขาดเครื่องหนึ่งแม่ เอฟ ซี มาซื้อไปเฉยแม่สมัยนั้น เกือบเก้าแสนเนาะ เครื่องเจ็ดซี่ซ้ำ ตัวนี้เป็นร้อยเก้าห้าครับ หก เอช อี
เออที่เห็นแกอีกด้วยว่ะ
ฮะ
ว่าแต่อยู่ไทยเนาะ
เออ
งามอยู่ เกียร์กระดาษไงเด้อ
แม่นอยู่
อืม
เคลื่อนเกียร์อหย่างนี่
เกียร์ล็อกดากเงา
อืม
ดากไง เกียร์ของมันเลยแล้วนี่ มันล็อกนอกนี่
คัสซีบวมครับไม่มีผุ <laughs> งามครับสมราคาครับ บ่บ่อยากจะบอกเลยว่าปลาเราซื้อมาเท่าใดบอกบ่ได้ครับ
อืม หกหกแสน
อืม
กว่านึงมันก็พอซื้อ
แม่นพอซื้อแต่เฮานี่ซื้อมาขายมันพอซื้อบ่เฮาซื้อมาถูก
อืม อืม
<laughs>
แต่ซื้อมาใส่มันก็พอซื้อมันก็
พี่น้องเอ้ยกำไรบาทออกบาทพี่น้องกำไรนี่
เป็นอะไรตัวเนาะ
บ่อยากจะพากเลย เอามาเทียบเบิ่งกับ เอส เจ็ดร้อยเบิ่งเอ้ยเบิ่งมันสูงนี่เหรอ เพียงคอเพียงเพียงเอิกพุ่นเนาะ ตัวนั้นแม่เพียงเอวเนาะ
ขับขับมวนแล้วมันใหญ่มันหยังเนาะอืมแต่ว่ามันย่านเราตะพูนขับก็คือว่าแล้วมันขับขับซุมือคือว่าแล้วอย่ามันถือ
อืม
ไปเลี้ยว แซงเขาปึ๊ดปัดปึ๊ดปัดเล่นที่ยังรถน้อยตายว่าอยู่ยามมันไปปาด เขาเนาะ
ว่ามันหึกต่างกันแฮงเนาะ สิบสองล้อไหมเบิ่งพี่น้องต่างกันแฮงครับ
เดี๋ยวท็อปมันว่าผมก็สิต่อแบบนี้ล่ะเพิ่นว่า
เนี่ย
แต่ของแกแท็กซี่มันน้อยเพราะว่า
เสีย เสียท็อปก็มาเมื่อเช้านี่
มา
แกมาหยังเหรอ
อืม บ่ให้เว้าดอกธุรกิจ
นั่นหมู่มีธุรกิจมืดครับ ขายถ่านครับหมู่นี้ ต่างกันครับ เดี๋ยวนี้เอ่อ หัวเครื่องเกียร์นะครับผู้ใดมีครับหาให้หน่อยเด้อ
สามแสนนะ
มีแต่สามแสนขึ้นพี่น้องเอ้ยไม่อยากพากเลย ไม่อยากบอกเลยคันนี้ซื้อมาเท่าไหร่ยี่สิบสามลุง
อืม
สองแสนสามครับคันนี้หัวตัวนี้นะ หัวเครื่องเกียร์ตัวนี้ซื้อมาสองแสนสาม
แต่ทุกอย่างมันแท็กซี่มาเลยแล้ว
นั่งกระซี่เอากระซี่ตัดขายต่างหากแนบขายอีกต่างหากแนบขายไปหมื่นกว่า สมองครับ เอามันแผลใหม่หรือแผลเก่านี่ นี่ คือบุบบุบบิบส้นอหย่างมา
มันก็มันนั่นแหละเนาะ
แมน
อืมเขาก็
มันงาม มามันงามกว่านี้อีกเด้อล่ะ
พวก บ่เขาถอดออกเขาก็ว่างยัดมาเลยเนาะอืม มันบุบแล้วก็รูปร้อยมันได้เลย
อืม
แต่ก็มันยังมันนอนเออ
เดี๋ยวนี้
ใครกลัวไปเฮ็ดสีใหม่อยู่
เดี๋ยวนี้มีแต่สามแสนขึ้นครับโอ้ไม่อยากพัก ใครมีเอ่อหาให้หน่อยนะครับ
เอาอันนี้
คัสซีเปอร์เฟียนะครับคัสซีไทย
มันก็สิขายอยู่ในร้านสองหา
ล้านสองห้าครับห้ามต่อครับสนใจติดต่อมาครับ เอาอีหลีอันนี้เล็กมาตรฐานครับ เล็กมิเตอร์บีมนะครับนี่ แล้วก็เห็นเห็นอยู่ครับเอ่อ เขาทำใช้งานเองครับดีกว่ารถสวยแล้วก็ข้างในไส้เน่าครับนี่ สิบสองห้าห้ามต่อครับ เอาได้เอา ถ้าจะเอาโทรมาครับ ส่วนเรื่องมาตรฐานนี่ป๋าเบียร์ดูแลดีเหรอครับป๋าเบียร์ยาง
ตายขาขาขาตายตาย
ยางเต็มครับนี่ยางมึง ยางไม่เบิดทุกเส้นครับ ยางงามเบิดเลย
หรือว่าจะ
เอาล้านสองห้านะครับ พร้อมใช้ครับแต่ห้ามต่อครับ เขาไม่ให้ล้านสองป่าเราไม่เอาครับ ป่าเราจะเอาอีกห้าหมื่นครับ พี่น้องเอ้ยมึงรถงามปะนี่ก็จะมีผู้สาวอยากมานั่งนั่มเลยมึงเนี่ย เอ้ย ภูมิใจแทนเด้อืม อุ้ยหอมครับพี่น้องทั้งหอมทั้งข้าวครับหน้ารถ ฮะ
เพราะว่าตรงจาก
สวยครับมาเอาเลยครับ ไม่ให้ต้อนมาลุง
โอ้ย
ในราคานี้มาเอาเลย
แต่ต่อก็ต่อขึ้นอีกจำหมอมันซื้อเกี้ยงแล้ว
<laughs>
ไม่ได้ต่อต้องมีต่อขึ้น
บ่มีอีกแล้วครับอันนี้ก็เสียอีกแล้วครับเนี่ย หาเรื่องแล้วครับเสียเงินอีกแล้ว
เบิดเนาะ
อืมรถมันบ่ปีโอ้กำลังปีได้จักเดือนหนึ่ง ได้เดือนกว่าหนึ่ง
โอ้ยเบิ่งหัวดันแหน่ดันหินดัน้ก้อนจีดันดิน
โอ ย ถ้าเล่นตบได้ยอดครับมึงไม่มีจนหล่อนวะ ไป เรียบร้อยครับสนใจติดต่อมาครับ ไม่อยากว่าร้ายใจห่างครับเหลือใจครับคนใดกำไรดีครับ ไม่ต้องสงสัยครับกำไรเขาดี เจอเจอกันคลิปหน้าครับสนใจก็ติดต่อผมมาได้ครับคันนี้ คุยกับผมคุยกับปลาเราง่ายครับคุยกับบักเบียร์นี่ มันดีราคาสูงครับ เจอกันครับสวัสดีครับ